สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่า Xpander จี ที Xpander Cross ต่างกันยังไงนะครับ วันนี้นะครับจะได้รู้กันเลยนะครับว่า Xpander จี ที Xpander Cross เนี่ยที่ราคาต่างกัน สี่หมื่น กว่าบาทนะนะครับ ต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดสั่นกระดิ่งก็ไปกดไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับ และที่เห็นด้านหลังของผมนะครับ นั่นก็คือนั่นก็คือ
นะครับ
ฝั่งนี้คือ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เป็นตัว New แล้วนะนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับอ่าคันนี้มีติดตั้งชุดแต่งมาด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็ติดตั้งชุดแต่งมาเหมือนกันนะครับ เป็น Mitsubishi Xpander นะครับ จี ที นะนะครับ Cross และ จี ที นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งนะ ดูแค่แว็บเดียวต้องแยกออก จี ที กับ Cross นะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Xpander Cross นะครับ หน้าตาของเขาถ้าเทียบกับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวเก่านะครับ กับตัวใหม่นะครับ แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองดีๆเนี่ยกระจังหน้านะครับ บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนไฟนะครับยังคงเป็นคางหมูเหมือนเดิมนะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันแตกต่างกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าดูแบบด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ของ Xpander จี ที เนี่ยนะครับ เขาจะเป็นไฟแบบ T shape นะครับ T shape แต่ Xpander Cross เนี่ยจะเป็นไฟแบบคางหมูนะนะครับ นี่นะครับ คางหมูแบบนี้นะครับ ส่วน จี ที เนี่ยจะเป็น T shape แบบนี้นะครับอ่านะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับ หลังคาเนี่ย Xpander Cross มีราวหลังคามาให้นะครับ มีราวหลังคามาให้แบบนี้ Xpander จี ที เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีราวหลังคานะครับ ต่างกันนะนะครับ ราวหลังคา Xpander Cross นะครับ ไม่มีราวหลังคาคือ Xpander จี ที นะครับ ต่างกันไปแล้ว สอง จุดนะครับ ส่วนไฟเน้นให้อีกทีนึงนะครับ ในส่วนของ Xpander Cross นะครับ ที่ผมชอบนะครับ คือไฟด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้จากโรงงานเลยนะครับ ส่วน Xpander จี ที นะครับ ยังคงเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะนะครับ แต่เราสามารถอัปเกรดเพิ่มสเปคได้นะครับ อ่า ต่างกันที่ผมทวนให้อีกรอบนะครับ ไฟคางหมูกับไฟ T-shape นะครับ หลอดไฟ Cross เป็นไฟ เอ่อ แอล อี ดี แล้วนะครับอ่านะครับหลังคา Xpander Cross มี Xpander จี ที ยังไม่มีราวหลังคามาให้นะครับโอเคครับในส่วนของด้านข้างครับมาดูใกล้ๆเลยครับในส่วนของ Xpander Cross เนี่ยนะครับเขาจะมีกาบมาให้นะซุ้มล้อแล้วก็กาบข้างประตูนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับอ่ามีชุดแต่งมาให้แบบนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับที่ จี ที ไม่มีส่วนล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ Xpander Cross เป็นล้อขอบก้านแบบตรงแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้านแบบนี้นะนะครับเป็นสีโครเมียมสลับสลับกับสีดำแบบนี้เลยส่วน Xpander จี ที นะครับนี่นะครับ ซุ้มล้อไม่มีกาบข้างไม่มีมาให้นะครับส่วน ล้อเนี่ยขนาดเท่ากันคือ สิบเจ็ด นะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด เท่ากันเป็นลายใบพัดครับเป็นสีโครเมียมสลับกับดำเหมือนกันนะครับแต่ว่าลายใบพัดเนี่ยมันทำให้ล้อเนี่ยดูใหญ่นะนะครับถ้าดูเผินๆเหมือนล้อขอบ สิบแปด เลยนะนะครับแต่นี่คือล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับอ่าสิ่งที่แตกต่างกันนะ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ จี ที เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะนะครับเป็น T-shape นะครับเหมือนกันกับไฟหน้าออกมารับกันนะครับ และในส่วนไฟท้ายของ Xpander Cross นะครับยังคงเป็นไฟท้ายแบบสปอร์ตเหมือนตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมเลยนะ ภายในนะครับสำหรับ Xpander Cross นะนะครับภายในจะเป็นเหมือนกันเลยความกว้างเท่ากันแต่ สีหนังที่ใช้นะครับจะเป็นสีครามแบบนี้นะนะครับให้ความรู้สึกอบอุ่นแบบผู้ใหญ่นะนะครับแล้วก็บริเวณนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้แผ่นพลาสติกที่เป็นอารมณ์แบบให้ความหรูหราเข้ามานะครับ หน้าจอเหมือนกันความกว้างเท่ากันหมดนะครับสีเบาะนะครับก็เป็นสีครามเหมือนกันสำหรับ Xpander จี ที นะครับความกว้างเท่ากันหมดต่างกันที่สีหนังนะนะครับ Xpander จี ที เลือกใช้เป็นสี หนังเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับอ่าเดินได้จริงเหมือนกันนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับ ให้สีน้ำตาลเข้มๆมานะครับแบบนี้ส่วนสีเบาะนะครับเป็นสีครามเหมือนกันนะนะครับนี่เดินได้จริงนะครับมีที่พักแขนเหมือนกันกว้างเท่ากันนะครับ โอเคครับก็เมื่อกี้ก็ไปดูมาแล้วนะครับในเรื่องส่วนของความแตกต่างระหว่าง Xpander Cross และ Xpander จี ที นะครับหลักๆเลยนะครับผมไล่ให้ Xpander Cross นะครับที่มีมาให้ก็คือกาบข้างซุ้มล้อนะครับแล้วก็ราวหลังคานะเรามองภายนอกนะครับส่วนไฟ Xpander Cross เป็นคางหมูนะครับ Xpander จี ที เป็น T-shape นะครับเป็นไฟแบบใหม่นะนะครับภายในนะครับหนังที่ใช้ของ Xpander Cross เป็นสีฟ้าครามนะครับส่วน Xpander จี ที เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับอ่านะครับหลอดไฟ Xpander Cross นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Xpander จี ที เป็นฮาโลเจนครับอ่า และด้านหลังของผมนะครับ Xpander ทั้งสองคันนี้ทั้ง Cross และ จี ที นะครับ คันนี้ก็เป็นรถลูกค้านะครับที่เตรียมส่งมอบนะครับคันอย่างคันนี้เนี่ยนะครับชุดแต่งเนี่ยนะครับจะเป็นชุดแต่งตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเพิ่งเปิดตัวนะครับนั่นก็คือชุดแต่ง Nexter ในส่วนของ Xpander Cross นะนะครับอ่านะครับสิ่งที่ ผมชอบเลยนะครับคือ Diffuser นะครับเขาทำเป็นสีแดงแบบนี้อ่านะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยมีตะแกรงมาให้แบบนี้นะครับเอาไว้กันพวกเศษหินนะครับที่จะเข้าไปโดนหม้อนงหม้อน้ำเราได้นะนะครับนี่ดีมากเลยนะครับแล้วก็มีลายตัดตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ซ้ายกับขวามาให้นะครับอ่าให้ความรู้สึกสวยงามแล้วนะครับชุดแต่งชุดนี้เนี่ยครับในส่วนของบริเวณสีแดงนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีแดงหรือหรือนะครับ หรือสีเหมือนตัวรถเช่นรถคันนี้สีขาวนะครับเราจะเอาบริเวณนี้เป็นสีขาวก็ได้บริเวณนี้ก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะนะครับเราจะใช้ตรงนี้สีขาวตรงนี้สีขาวก็ได้หรือรถเราเป็นสี สีบอลเงินนะครับเราจะใช้ตรงนี้สีบอลเงินสีบอลเงินสีบอลเงินก็ได้นะครับ อ่านะครับมาดูในส่วนของชุดแต่งของ Xpander จี ที นะครับที่เป็น Nexter เหมือนกันนะผมเปรียบเทียบเมื่อกี้ใช่ไหมนะครับมีลายตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่ มีเหมือนกันนะครับมีไฟ แอล อี ดี เหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างครับในส่วนของ Diffuser นะครับของ Xpander จี ที Nexter นะชุดแต่งของเขาตรงนี้จะเป็นสีเหมือนตัวรถนะนะครับไม่ได้เปลี่ยนสีตามลวดลายนะครับอ่านะครับเป็นสีแบบนี้แล้วที่ต่างไปอีกก็คือบริเวณนี้ไม่มีตะแกรงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะในส่วนของด้านหลังครับ เรามีให้เลือกนะครับในส่วนของชุดแต่ง Nexter เนี่ย ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาท่อกลมคู่แบบนี้นะครับซ้ายขวาหรือจะเลือกเป็นท่อเหลี่ยมก็ได้นะครับอ่านะครับสำหรับชุดแต่ง Xpander จี ที และ Cross เลยนะครับมีทั้งท่อกลมคู่และเหลี่ยมคู่นะครับในส่วนของ Xpander Cross นะครับลายตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเอาสีเหมือนตัวรถก็ได้หรือจะเอาสีแดงแบบนี้ก็ได้ครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Xpander Cross และ Xpander จี ที นะครับรวมทั้งชุดแต่งนะครับในส่วนของ Nexter เนาะนะครับคัน สองสาม คันนี้เราใช้ Nexter ทั้งหมดเลยนะครับแต่จะบอกให้นะครับว่าชุดแต่งเนี่ยเรามีให้เลือกเป็น สิบ แบบเลยนะนะครับมีหลายแบบหลายลายหลายสไตล์ลูกค้าสามารถดีไซน์รถเป็นของตัวเองได้นะครับอ่านะครับในส่วนของความคุ้มค่านะครับ Xpander Cross เนี่ยแพงกว่า สี่หมื่น กว่าบาทกับ Xpander จี ที นะครับที่ผมพูดไปแล้วนะครับมีไฟ แอล อี ดี มีราวหลังคามาให้มีกาบข้างมีซุ้มประตูมาให้นะครับ กับ ไม่มีราวหลังคานะครับไม่มีกาบข้างแบบนี้นะครับเป็นออกเรียบๆนะครับใครชอบแบบสปอร์ตโหมดสปอร์ตนะนะครับไปที่ Xpander จี ที ใครชอบแนวผู้ใหญ่ครอบครัวนะครับขนสัมภาระราวหลังคานะนะครับไปที่ Xpander Cross นะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถนะครับ Xpander ไปใช้นะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะนะครับไม่จำเป็นต้องมีครอบครัวนะครับแต่ว่า Xpander เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันพื้นที่เก็บของเยอะมากนะครับพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะนะครับใครที่เอาไปใช้แล้วก็มีแบบสายบรรทุกขนของนะครับ ผมบอกเลยว่าเหมาะมากนะครับแล้วก็เป็นเครื่องแค่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นเบนซินประหยัดน้ำมันนะครับมีหลายท่านถามมาว่าประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะครับก็ประหยัดเท่าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับไม่ได้ต่างกันมากนะนะครับถ้าเราเอาเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ไปเทียบกับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็พอๆกันนะครับถ้า หนึ่งพันห้าร้อย เทียบกับ สองพันสี่ร้อย นะครับบอกเลยว่าประหยัดกว่ากันมากอย่างเจ็ดที่นั่งส่วนมากนะครับจะเป็นรถเครื่อง สองพัน นะครับอย่าง Pajero ก็ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมนะครับ Xpander เนี่ยเจ็ดที่นั่งเท่ากันนะแต่เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับบอกเลยว่าคุ้มประหยัดนะครับถ้าใช้ในเมืองเนี่ยค่อนข้างคุ้มถ้าออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นปาเจโร่นะครับจะคุ้มกว่า โอเคครับสำหรับใครที่จะออกรถนะครับอยากได้รถแบบนี้นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างหรือศูนย์หกห้านะครับหกหกห้า หกห้าเก้าสี่นะครับหรือทักใน ในไลน์ก็ได้ ไลน์แอดนะครับ นะครับถ้าใครที่แบบจะเอานะครับก็โทรมาเลยก็ได้ครับเด้งด่วนจะได้คุยรายละเอียดกันนะครับคุย detail กันว่าจะแต่งแบบไหนบ้างนะครับจะดาวเท่าไหร่จะออกรถเมื่อไหร่ครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรุ่นไหนนะครับอย่าลืมติดตามนะคลิปหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของคลิปที่ผมจะรีวิวในส่วนของการพับเบาะ Xpander นะครับมันพับได้ทั้งหมด หกถึงเจ็ด แบบเลยนะนะครับมันพับได้แบบไหนบ้างนะครับอย่าลืมรอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับที่นี่มิตซูพระนครสายไหมมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งสวัสดีครับ